แฟนแมนยูแล้วก็แฟนทีมอื่นน่าจะดูกันเยอะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ดึกมากนะ
อื ม ใช่เวลาดีไง
เที่ยงคืน 45 นาทีนะฮะแมนยูบุกไปเยือนกาลาตาซารายโจทย์ก็คือว่าต้องชนะให้ได้
เที่ยงคืน 45
ครับ
นะครับเสมอ
อืม
โอกาสก็ยังร่อแร่
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าแพ้เมื่อคืนนี่คือจบเลยนะครับปรากฏว่าเสมอนะฮะ
อืม
ขึ้นนำ2-0 โดนกาลาตาซารายไล่มาเป็น 1-2 หลังจากนั้นหนีห่างเป็น
ค่ะ
3-1 แต่สุดท้ายเนี่ยกาลาตาซารายไล่มาเป็น 3 เท่านะครับแล้วก็ท้ายเกมมันมีโอกาสได้ประตูชัยด้วยนะแต่ว่า
3-3 อืม
ฟาคุนโด เปดิสตรีเนี่ยยิงติดเซฟ
อืม
อืม
นะครับคือไม่ถึง 20 นาทีนะพี่แบน
ฮะ
แมนยูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับ2-0เลยนะได้ประตูแรกจากกานาโชนะครับแล้วก็ประตูที่2เนี่ยก็ได้จากบรูโน่ เฟร์นันด์สนะครับโอ้โหขึ้นนำตั้งแต่
ค่ะ เนาะ
ช่วงต้นเกมเนี่ยหลายคนมองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
มั่นใจอย่าง 2-0
อุ้ย
ตอนคือ ไอ แมตช์ที่เจอโคเปนเฮเกนเนี่ยมันยังลอยอยู่ที่หัวไงพี่แบน
อ๋อร้อนยังร้อนอยู่
คือวันนั้นเนี่ยเจอโคเปนเฮเกนเนี่ยนะฮะนำ 2-0 แต่สุดท้าย
อ่า
อ่า
พลิกกลับมาแพ้ผมก็ยังมองว่ายังไว้วางใจอะไรมากไม่ได้
ค่ะ
อ่ายังไม่ไว้วางใจนะ
เออ ก็คือเริ่มเห็นสัญญาณเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่มันยังดีใจไม่ได้ไง
ใช่นะฮะ
ครับผม
เออ
สุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าหลังจากนั้นทางกาลาซารายมาได้ฟรีคิกแล้วก็ไฮคิมซีเย็กนะฮะ
ค่ะ อืม
นักเตะที่ยังอยู่ในสังกัดของเชลซีแต่ว่าปล่อยให้ทางกาลาซารายยืมตัวเนี่ย
ครับผม
อ่า
และเคยเป็นอดีตลูกทีมของเอริกเทนฮากในสมัยที่อยู่กับมาจากอัมสเตอร์ดัมด้วยนะฮะยิงให้ทางกาลาซารายไล่มาเป็น
อืม กาลาตาสลาย
อ่า
1-2
เออ
ฮะ
คือฟรีคิกลูกเนี้ยเขาตั้งกำแพงเขาเรียกว่าบังไม่ให้โอนาน่าเห็นสำหรับผู้เล่นกาลาซารายนะแล้วก็
อืม
ใช่
ซีเย็กยิงไปตรงช่องนั่นแหละ
ครับ
ทะลุเข้าไปเลยนะครับจากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยนะครับสกอตแม็กโทมิเนยิงให้แมนยูนำห่างเป็น
อืม ใช่
3-1 พอนำห่าง2ลูกอีกครั้งเนี่ยโมเมนตัมเกมเนี่ยมันก็กลับมาอยู่กับแมน
อ่า อ่า
กับแมนยูแล้ว
ยูอีกละ
มั่นใจอีกหรือยัง
มันก็ยังเหลือเวลาเยอะก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
อ๋อยังไม่มั่นใจอ่าฮะ
นะฮะคือแมนยูฤดูกาลเนี่ยมันทำให้แฟนแมนยูหลายๆคนยังไม่มั่นใจ
เออ
อ่าฮะ
ใช่
แม้ว่าจะนำเท่าไหร่ก็แล้วแต่และสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
เอาอีกแล้ว
เออ
เสียฟรีคิกคือฟรีคิกเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะ
อืม
ฟรีคิกระยะไกลด้วยแต่ซีเย็กเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอนาน่าผวาครับ
อ่าฮะ
เออ
โอนาน่าไปคิดว่าอองโตนี่มาซีเยา
จะ
เพื่อ
จะโมง
มงสกัดออก
ร่วมทีม
ได้
ไปได้
จะหม่งได้แต่ปรากฏว่ามาซีเยาเทคตัวหม่งไม่ถึงกลายว่าโอนาน่าผวาแล้วก็
งานเข้าแล้วทีนี้
ปัดบอลเข้าประตูตัวเองไป
อือหื
เออ
ลูกนี้โอนาน่าโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าเขาพลาดเป็นความผิดพลาด
อ
ใช่
ส่วนบุคคลเลย
ฮะ
คือจริงๆมันก็ถ้าพูดถึงว่าน่าจะปัดให้มันหลุดเนาะมันก็ไม่ได้ไง
ใช่
เออ
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยกาลาซาราเองก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับ จากอัตุโคกลูนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นสำรองที่ลงมาใหม่
ค่ะ
ครับ
3 เท่าและหลังจากนั้นเนี่ยท้ายเกมกาลาซารายเองก็พยายามเล่นเกมเพื่อเอาชนะนะ
เวลา โอ้
อืม
ก็เกือบได้ประตูขึ้นนำ4-3 เหมือนกันส่วนแมนยูเองก็เกือบได้ประตูขึ้นนำ4-3 ในช่วง
ครับ
ค่ะ
ท้ายเกมจากฟาคุโยเปยิสตรีโอ้โหยิงจอๆแต่ว่าติดเซฟอ่ะ
อ่าเวลาเยอะในช่วงนั้นน่าจะบอกให้นะ
เออ ใช
เออหลังจากที่เหมือน3-3อ่ะ
่ เออก็เสียดายไม่น่าไปติดเซฟนะ
ใช่นะครับ นะฮะมันจึงทำให้ผลเสมอคู่นี้เนี่ยกาลาซารายได้เปรียบมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนแมนยูเนี่ยสถานการณ์บังคับแล้วนะฮะแมตช์ต่อไปต้องชนะบาเยิร์นมิวนิกให้ได้
ใช
อือหือ
บาเยิร์นมิวนิกเมื่อคืนนี้นะครับเล่นในบ้านเนี่ยก็เสมอกับทางโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กไป
่ อืม
0-0 นะเนี่ยฮะคุณดูตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นลอยลำเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับอันดับ2โคเปนเฮเกนนะครับกับกาลาตาซารายมี5แต้ม
อ่า
ห้าเท่า
เท่ากัน
ครับ
นะครับและนัดสุดท้ายนะโคเปนเฮเกนจะเล่นในบ้านเจอกับทางกาลาตาซาราย
อืม
อืม
ส่วนแมนยูนัดสุดท้ายนะครับ
อืม
ก็จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเข้ารอบไปแล้วก็จริงนะแต่ผมมองว่าแมนยูยังเอาชนะยาก
เออ ใช
คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทางบาเยิร์นเนี่ยจะจัดตัวแบบไหนอะนะเพราะ
่
อืม
ว่าแน่นอนนะว่าเมื่อเข้ารอบไปแล้วเนี่ยไอการที่จะส่งผู้เล่นเต็มที่เต็มทีมอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นแหละอาจจะให้พวกตัวสำรองไปยืดเส้นยืดสายบ้าง
ครับ
อ่
นะ
อืม
า
แต่สิ่งหนึ่งขอให้จำเอาไว้เลยนะครับว่าบอลระดับเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของมืออาชีพนะไอการที่จะไปยอมกันง่ายๆเนี่ยมันไม่มีทางหรอกแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองลงไปก็ตามทีมันก็ต้องเตะกันแหลกเหมือนกัน
อืม ใช่ เขาก็ต้องมีสปิริตของเขาเออก็เล่นด้วยสปิริตนั่นแหละ
อืมนะครับ ใช่นะครับเล่นด้วยสปิริตแมนยูต้องชนะนะครับถ้าเสมอ
อืม
เอออ่ะ
คุณก็จะไม่ได้ไปแม้กระทั่งยูโรป้าลีก
ใช่
นะแต่ถ้าชนะ
มีทางเดียวเท่านั้นใช่ไหมพี่ต่อเออ
ใช่ ต้องชนะยังไม่พอต้องลุ้นให้อีกคู่หนึ่งเนี่ยโคเปนเฮเกนกับกาลาตาซารายมีผลเสมอเกิดขึ้นด้วยถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ไปต่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
เสมอ อ่า
อืม
อืม
เป็นโจทย์ที่ยากนะแต่ถามว่ามันยังพอมีโอกาสไหมมันก็ยังมี
ใช่บอลลูกกลมๆอะไรมาเกิดขึ้นได้
แต่มันก็เป็นโอกาสที่แบบว่า ค่อนข้างยากนะ
ใช่ คือตอนนี้บอกตามตรงว่าแฟนบอลแมนยูต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้น
อืม มูค่ะสายมูก็ไปไหว้พระซะช่วงนี้
ใช้หมดหรือยังนี่ <laughs> ปฏิหารของแมนยูบางครั้งนี่ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะเป็น้
โอ
เออ
เพราะมันยากจริงๆนะเพราะว่าอาจถ้าสมมติโคเปนเฮเกนกับกาลาตาซารายอย่างเงี้ยเสมอก็เป็น6แต้มใช่ไหมก็
เล่นไป
ครับ
แมนยูก็ต้องชนะอยู่ดีอะก็บวกอีก3เป็น7
อือ
นะฮะ
อืม
หือ
เอาง่ายๆนะครับแมนยูเนี่ยต้องกุมชะตาตัวเองไว้ก่อนด้วยการเอาชนะบาเยิร์นให้ได้ก่อนในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะฮะซึ่งผมดูแล้วนะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ค่ะ
อือหือ
เพราะบาเยิร์นเขาก็ใช่ว่าจะเป็นทีมที่ไก่กาอะไร
นั่นน่ะสิ
เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับต่อให้เข้ารอบไปแล้วก็ตามทีนะครับเขาก็ต้องเล่นเต็มที่แหละ
ใช่
ด้วยความเป็นมืออาชีพ
ใช
นะค่รับและอีกคู่หนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ไงว่าผลมันจะลงเอยด้วยการเสมอกันหรือเปล่า
นะคะ อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะโอ้โหผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูในบ้านเราหรือว่าทั่วโลกเนี่ยคงจะสะใจแบบสุดขีดอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับคนที่ หมดลมหายใจไปแล้วแล้วฟื้นคืนชีพได้อย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห
เออก็ต่อลมหายใจให้ไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ
เออ นะฮะใคร
อ่ะแล้วแฟนๆคิดว่ายังไงโพลของเรานะคะคิดว่าแมนยูจะเข้ารอบไหมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเออหรือว่าจะไปเล่นยูโรป้ายูโรป้ายังยากเลยนะหนูว่า
อือหือ นั่นน่ะสินะฮะ
ก็นั่นนะสิ
เออนะคะมี3 choice ค่ะ choice แรกผ่านเข้ารอบอยู่แล้ว
ครับ
choice ที่2คือผ่านไปเล่นกับลิเวอร์พูลที่ยูโรป้าแล้วก็
ใช่
choice ที่3คือไม่เล่นแล้วกลางสัปดาห์เหนื่อยเออเลือกเอา
เออนะ
นั่นนะฮะ
เออ
ไปดูกลุ่มอื่นกันบ้างดีกว่าผลการแข่งขันในแต่ละกลุ่มนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ในกลุ่ม B ครับเซบีย่าแพ้ให้กับ PSV ไป 2-3 นะครับในขณะที่อาร์เซนอลโอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมาเล่นในบ้านของตัวเองถล่มลองไป6-0อาร์เซนอลนำโด่งฮะ12แต้มนะครับน่าจะเบิร์ดแล้วมั้งเนี่ย
อืม อืม
เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วนะครับนัด
เนาะ
ไปแล้วล่ะ
สุดท้ายก็ไม่มีผลอะไร
ใช
นะ
นะฮะ
่ไปแบบสบาย
เออ
PSV ก็มีอยู่8แต้มนะครับในขณะที่รองกับเซบีย่าน่าจะกาทิ้งไปได้แล้วล่ะ
ๆค่ะ เนาะ
ครับ
นะฮะ
เออตอนแรกนึกว่าจะไปเล่นถ้วยเก่าไงเออ
นะฮะ <laughs> เซบีย่าหลังๆเนี่ยผลงานไม่ดีนะ
ค่ะ
นะ นะฮะ
ไปดูกลุ่มอื่นกันนะฮะในกลุ่ม C ครับท่านผู้ชมครับมาดริดเนี่ยก็เข้ารอบไปแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานยังทำผลงานได้ดีชนะนาโปลีไป
ครับ
4-2 บราก้าเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป 1-1 แต้มตอนนี้นำปูดเลยฮะเหนือ
อืม
เออ
มาดริด15 แต้มครับ
ครับ
นาโปลีที่2นะฮะมีอยู่7แต้มบราก้าที่3 4นะฮะในขณะที่อูนิโอนเบอร์ลินก็มีแค่2 โอ้
ใช่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยบาก้ายังมีโอกาสเข้ารอบนะแล้วก็นัดต่อไปก็จะเจอกับนาโปลีโดยตรงด้วย
ค่ะ
อือหือ
นะครับอ่ะไปดูในกลุ่มนี้นะฮะ
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยนะโซเซดัดกับอินเตอร์เข้ารอบแน่นอนแล้ว
ครับผม
นะครับนะฮะขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นเอง
นั่นน่ะสินะฮะเบนฟิ
นะครับ
อืม
ก้ากับอินเตอร์มิลาน 3-3 ครับโซซิดัดกับซาลบวก 0-0 นะฮะก็เลยทำให้เรอัลโซซิดัดกับอินเตอร์มิลาน 11 แต้มเท่ากันน่าจะควงคู่กันเข้ารอบสบายครับผม
ครับ เดี๋ยว
อืม
ย้อนกลับมาที่แมนยูอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเรามีหลังเกมมาฝากนะเอริกเทนฮาก
นะฮะไปดู
เออ
นะฮะ
กัน
อุ้ยหลายคนเขาเจ็บใจนะเออเอริกเทนฮากว่าไงคะ
ก็ตำหนิเกมรับนะครับย่ำแย่นะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับทางกาลาซารายไป 3-3 นะครับในเกมเมื่อคืนนะคือเทนฮากบอกว่าน่าจะชนะนะแต่ก็เสียประตูเราสมควรได้3แต้ม
อืม อืม
มันชัดเจนมากนะครับเราก็เป็นแบบนี้ในเกมอื่นด้วยนะครับพอใจในแนวทางการเล่นนะเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าเกมรุกแมนยูดูดีมีมิติมากกว่าหลายๆเกมแต่ว่าเกมรับเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม ใช่
กลับมาพลาดเกมรุกอุตส่าห์ดีขึ้นนะแต่เกมรับกลับ้ไปพลาดอีกแล้ว
พลาดได้ง่ายๆอ่ะโอ ใช
โอนาน่ากลับมาโชว์คอนเทนต์อีกแล้วนะครับ
่ อืม
ซึ่ง
เขาก็ว่าเกมรับไม่ดีพอนะเออเราก็ไม่ควรก่อความผิดพลาดทุกประตูมันมีเรื่องราวของมันแหละแต่ว่าคือเราไม่อาจสกัดบอลแดนกลางแล้วทำให้เสียประตูที่2จากฟรีคิกซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นเราต้องเรียนรู้ไง
เทนฮาก ใช่ ใช่นะครับเทนฮากยังบอกอีกนะครับว่าถ้าหากว่าทีมไม่ได้ไปต่อในรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นความรับผิดชอบของเขาอยู่แล้วแหละแต่เขาก็
เออ อืม ใช
อืม
จะสู้ให้ถึงที่สุดนะ
่
ประมาณนั้น นะครับในขณะที่บรูโน่
ค่ะอืม
เฟร์นันด์สเองก็บอกเหมือนประมาณว่าเกมนี้แมนยูใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย
ใช
ใช่
่
ในช่วงท้ายเกมเขามีโอกาสได้ยิงด้วยนะหน้ากรอบเขตโทษนะโอ้โหลูกนั้นมันเฉี่ยวเสาเอาไปนิดเดียวอ่ะมันก็เกือบที่จะเป็นประตูชัยเหมือนกันนะครับ
เออ เนาะ ใช่ค่ะแต่ก็ยังบ่นๆอยู่นะพูดถึงเรื่องแบบว่ามุมมองของการเล่นความเป็นทีมเวิร์กที่ว่าเออมันควรจะเล่นแบบทีมชนทีมไม่ใช่บางทีอย่างเงี้ยมีความแบบเห็นแก่ตัวนิดนึงนะอันนี้คือที่บรูโน่พูดนะคะบอกว่าประมาณว่าจริงๆจากที่
ใช่
ปกติแล้วควรจะส่งบอลให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุดในการ
อืม
ใช่
หาช่องเล็งเข้าไปกับเลือกที่จะจ่ายส่งเองเข้าโกเองแล้วมันไม่เข้าอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับมีการเห็นแก่ตัวน่าจะ
เออมันก็
ครับ
เออประมาณเนี้ยค่ะใช
เห็นแก่ทีมมากกว่า
ใช่นะค่รับส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ รู้สึกผิดหวังนะครับที่ไม่ได้3แต้มในแมตช์นี้นะแต่เขาก็ไม่โทษโอนาน่าเขาก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมของเขาต่อไปเมื่อวานนี้เนี่ยหลัง
อืม
น่ะ
จบเกมมันมีภาพหนึ่งที่เป็นมีม
ค่ะ
ภาพที่โอนาน่าแบบทรุดเลยนะแล้วแฮร์รี่แม็กควายมาปลอบ
อ่า ใช่
อ่าฮะ
ที่กอดเอวแฮร์รี่แม็กไกวร์อ่ะ
คือโอนา ใช่ นะโอนาน่าคือแบบรู้ตัวเลยว่าแมตช์เนี้ยเนี่ยนะฮะแมตช์
อืม นี่ ภาพเนี้ยค่ะ
นี่นะ
เนี่ยจบเกมคือเขารู้ตัวเลยว่าชัยชนะในแมตช์เนี้ยมันไม่เกิดขึ้นน่ะ
อืม
นะฮะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีเป็นความผิดพลาดมาจากตัวเขาเอง
คิดว่าเขารู้สึกผิด
นั่นนะครับแม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่โทษโอนาน่านะฮะแต่ว่าในสำหรับคนนี้ครับพอสโคตำนานของทางผีแดงเนี่ยโทษเต็มๆเลย
อืม เอ้
ใช่
ทั้ง 3ลูกเนี่ยเป็นความผิดของนาย
ย อ่
ใช่
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดพลาดในประตูที่2ที่เสียนะครับโดยเฉพาะยิ่งโดนเข้าไปลูกนั้นน่ะเขาบอกว่า
า
ทำอะไรอ่ะคุณทำอะไร
อืม
ครับ
นะโอ้โหทำไมอ่อนปวกเปียกอย่างเงี้ย
อืม
โด
อืม
นโพสโคเฉ่งยับเลยแล้วว่างั้นเถอะนะครับส่วนลูกแรกเนี่ยก็บอกว่า ก็มีปัญหาเรื่องของการยืนเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
คือประตูแรกที่ฟรีคิกที่ซีเย็กยิงทะลุปล่องกำแพงเข้าไปเนี่ยนะฮะ
อืม
คือหลายคนเขาวิจารณ์ว่าโอนาน่าต้องรู้นะเพราะว่าผู้เล่นของทางกาลาซารายมาทำปล่องตรงนั้นน่ะเขาต้องยิงมาตรงนั้นแน่นอน
อืม
ค่ะ
คุณไม่ควรที่จะขยับมาที่เสาแรกตั้งแต่แรก
ฮะ
ใช่
ถูกไหมคุณต้องระวังตรงนั้น
อืม
นะฮะสุดท้ายเนี่ยทางซีเย็กยิงมาตรงนั้นจริงๆแล้วก็ทะลุเข้าไปเลย นะครับส่วนประตูที่2ก็แน่นอนแล้วครับว่าโทษใครไม่ได้
อืม ใช่
ผวาเองแล้วก็ปัดออกมาไม่ดีเองนะครับส่วนประตู
เต็มเต็มเลย
เออ
ที่3นะครับ เหมือนกับโอนาน่าประมาทเสาแรก
อ่าฮะ
แล้วก็โดนยิงยัดเข้าไปเลยนะครับหลายคนมองว่าถ้าเป็น
อืม
DKR เฝ้าเสาเนี่ยลูกเนี้ยไม่น่าพลาดน่าจะเซฟได้
นั่นสินะครับสโคได้บอกนะครับว่าทางโอนาน่าเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจิตตกนะฮะทำให้กองหลังเนี่ยปั่นป่วนนะครับแล้วก็บอกว่าในตอนนี้ลูกไอ้ที่ว่าลูกง่ายๆที่คุณจะเซฟได้เนี่ยกลายเป็นเรื่องยากไปซะอย่างนั้น
อืม อืม
นะครับโอ้โหก็บอกว่ามันสมควรที่จะต้องได้รับการตำหนิ สำหรับในรายของโอนาน่า
ใช่ นะ
เออตอนนี้ก็โดนเยอะอยู่นะ
ตอน โดนเยอะอยู่นะครับ
กระแสน่ะอืม
ใช่แต่เทนฮากเองก็ยังไม่ได้ตำหนิอะไรมากมายนะ
อือหือ
คือคงตำหนิมากไม่ได้เพราะเทนฮากเนี่ยเป็นคนดึงเข้ามาเอง
อ๋อ
อืม
ฮะ
นะครับ
น้ำท่วมปากอยู่ตอนนี้
ใช่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีหลายกระแสนะอยากเรียกร้องให้แมนยูเนี่ยใช้นายทวารมือสองดูบ้างก็ดี
อ่าฮะ
นะครับเอาตายบายินดีเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นนายทวารดีกรีทีมชาติตุรกีนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ดีกรีไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าบายินดีเนี่ยพอมาอยู่กับแมนยูแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสสักทีเลย
โอ
เออนั่นน่ะสินะ
้
บอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพเนี่ยนะฮะ คือ ก็ยังเป็นโอนาน่าที่เฝ้าเสาแล้วก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า เออเอา
อืม
นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้บายินดีจะได้ลงเล่นในแมตช์ไหน
คือตอนนี้โอนาน่าครองตำแหน่งอยู่เลยอ่ะ
อืม
ใช่
อืมนะ
นั่นนะฮะ อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลายๆท่านนั้น
เนี่ยแหละ ค่ะ
ดูแล้วนี่อาจจะนอนไม่หลับ
ใช่
นี่ไงคุณผู้ชมยังบอกอยู่เลยตาค้างเลยครับเนี่ยดูแล้วก็นอนไม่หลับ
นะตาค้าง นะฮะ
นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
อืม
นะฮะ
ใช่
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลแมนยูต้องให้กำลังใจและต้องเชียร์กันต่อไปและอย่าลืมนะครับ
อ่า
ค่ะ
ในวันสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ย
อ่าฮะ
บุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะ ไม่ง่ายนะนิวคาสเซิลนี่คือแบบโอ้โหล่าสุดเนี่ย
เออ โหตอนนี้ฟอร์มกำลังแรงเลย
ฟอร์มแรงยังไม่พอนะครับ เกมวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเล่นเอาปารีสแซงต์แชร์แมงเหนื่อยนะครับโอ้โหปารีสแซงต์แชร์แมงเกือบแพ้คาบ้านอ่ะ
อ่า อืม
นั่นนะสิ
เล่นได้ดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ
งานหนักงานหนักนะให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันครับใครที่เป็นสาวกของแมนยูนะครับ
ใช่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา